18 มิถุนายน ปี 60 อำเภอน้ำยืนจังหวัดอุบลราชธานี ดินแดนภูเขาไฟครับ ปลูกอะไรก็สวย ปลูกอะไรก็งาม วันนี้อยู่ที่สวนเงาะนะครับ คุณลุงครับแนะนำตัวด้วยครับ
ครับ ผมพ่อใหญ่เสื่อมครับบ้านนาสามัคคีครับ
อยู่ข้างๆกัน พระเอกครับพ่อใหญ่ติ้ว
พ่อใหญ่ติ้ว
นะครับ ต้องบอกว่า โอ้จากไหนมั่งครับ คุณ
จากอำเภอ
ครับจากอำเภอวารินครับนี่
ค่ะอำนาจเจริญค่ะ
โอ้มาไกล
มาไกลค่ะ
อุบลราชธานีค่ะ
อำเภอเมืองอุบลค่ะ
ไกลกว่าเพื่อนเลยนะ
ศรีสะเกษค่ะ
ศรีสะเกษท่านครับ
ครับ บุรีรัมย์ครับ
ชำราค่ะ
วารินคนบ้านเดียวกัน
ค่ะ เก็บงานวิจัยค่ะมาจากกรุงเทพค่ะ
คำว่าวิจัยนี่ได้ยินว่าน้ำยืนมีธนาคารน้ำใต้ดิน มันเป็นยังไง วันนี้เดินทางมาดูด้วยตนเอง สิ่งที่เห็นนะครับ เงาะเต็มต้น พอลุงเสื่อมครับปี 58 เราทำธนาคารน้ำใต้ดิน ย้อนหลังไปจาก 58 ย้อนหลังไป เกิดอะไรขึ้น มันดกจังสี่บ่
มันกระดกอยู่ครับ แต่น้ำบ่พอใส่ครับ
อ๋อเราติดสปริงเกอร์ สูบน้ำรถ
ครับผม
น้ำก็หมดน้ำก็หาย
น้ำก็เบิดน้ำก็แห้ง
เงาะก็ร่วงสิครับ
ครับผม
แล้วปีนี้มีธนาคารน้ำใต้ดินปี 58 เป็นจังไหนครับ
โอ้ยได้ผล100%ครับ
ได้ผล100%
ครับผม
สูบน้ำหมดบ่
เกินร้อยเกินร้อย
เกินร้อยสูบยังไงก็ไม่หมด
หวานกรอบค่ะหวานกรอบ
เงาะนะครับ
จากสวนนะคะ
เขียวแดงองตรงเองเต็ง เป็นตะกินเป็นตะแซบขอดูเนื้อหน่อยครับ
แกะแกะเลยครับ
โอ้ย ฟังเสียงแกะอีกครั้งหนึ่งครับ
หวานกรอบค่ะหวานกรอบ
ขอฟังเสียงแกะครับ มันกรอบมาก
สุดยอดเลยค่ะ
รสชาติครับ
ลูกมี
พี่น้อง
หวานค่ะหวานกรอบ
หวานกรอบร่อนไหมครับ
ร่อนร่อนค่ะ
ขอดูร่อนครับ ไม่ติดเม็ด ไม่ติดเม็ดเลย
เม็ดค่ะอร่อย
ครับ ที่อื่นเขาขายโลละ25ที่นี่ขายโลละ80 มาที่สวนครับบ้านนาสามัคคีอำเภอน้ำยืนอุบลราชธานี พอลุงเสื่อมครับ ตรงกันข้ามด้านหน้า วันนี้มันเป็นมันสำปะหลังเมื่อก่อนมันเป็นอะไรครับ
เป็นปลาเงาะครับ
เป็นปลาเงาะครับนี่
เป็นป่าเงาะเหมือนกัน แล้วเงาะมันหายไปไหน
มันน้ำบ่มี
น้ำบ่มี
น้ำบ่พอใส่
น้ำไม่มี
กระตัด
โค่นทิ้งเลย
โค่นทิ้งเลย
ครับ
สมนำนาเจ้าของบ่
กิโลละ
คิดเสียดายป่ะครับ
ก็จะของเพิ่นก็เสียดายคือกัน
เสียดายเนาะ
ครับผม
ไม่มีเงินล้านเหมือนกับเราแล้วเนาะ
ครับ
นะครับ
เพราะว่าตัวนี้คือได้อานิสงส์จากบ่อน้ำใต้ดินนะครับ
ครับ
ครับ
สูบไม่หมด
ครับผม
พี่น้องครับทำเถอะครับธนาคารน้ำใต้ดินทำแล้วจะมีน้ำใช้อุปโภคบริโภคมีน้ำใช้ตลอดปี เป็นน้ำบริสุทธิ์ที่ออกมาจากใต้ดิน สูบยังไงก็ไม่หมดทำอย่างนี้ทั่วประเทศไทยน้ำจะไม่ท่วม น้ำจะไม่แล้ง น้ำจะไม่เน่าไม่เสีย นี่คือธนาคารน้ำใต้ดินครับ คุณครูกวิทย์ครับติดต่อครับ
0818769113 ครับ
สวนนี่